อ้าวว่าไงสวัสดีน้องๆทุกคนนะจ๊ะ ฉันทลายเองรู้จักกันหรือเปล่า ฉันอยู่ในเรื่อง Monster High ยังไงล่ะ วันนี้นะฉันจะมารีวิวสกุชชี่ ให้ทายว่าวันนี้ฉันจะมารีวิวสกุชชี่อะไรเอ่ย อะไรกันนะ ที่เหมาะกับเทศกาลที่หลอนๆสีส้มๆเหมือนตัวฉันเลยน่ะ
อาจารย์มาแล้ว <laughs> นะครับ สวัสดีครับน้องๆ เจอกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับ นี่ วันนี้นะครับพี่ก็มาพร้อมกับโทรไลน์นะครับ จะมารีวิวสกุชชี่ให้น้องๆดูกันนะครับ ก็ เป็นอะไรเอ่ย เมื่อกี้โทรไลน์เขาใบ้แล้วนะว่าเป็นอะไรที่ เหมาะกับเทศกาลแบบหลอนๆแบบผีๆแบบฮาโลวีนน่ะรู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วใช่ไหมครับน่าถูกต้องนะครับ นั่นก็คือ ติ้ง pumpkin นะฮะ อ่ะไหนลองสะกดนะฮะ P R P U M P K R N pumpkin นะฮะ แปลว่า ถูกต้องนะครับ ฟักทองนั่นเอง ซึ่งวันนี้พี่ไบค์มีฟักทองของ Kiibru นะครับ มารีวิวให้ดู 2 สีเลยนะครับ มันมี 2 สีนะครับ ก็คือสีส้มกับอันนี้มันจะเป็นฟ้าขาวชมพูนะครับ นี่ดูไหนก่อนดี ดูสีนี้ก่อนดีกว่า นะครับ ซองสวยมากนะครับ ซองจะเป็นแบบว่าสีออกพีชพีชนะครับ แล้วก็มีรูปใบไม้ใบที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบฟักทองใช่ไหม มันคล้ายๆกับใบองุ่นเลยเนาะ คล้ายๆกัน นะครับ นี่อันนี้ข้างหลัง นะครับ do not eat นะครับ ห้ามทานนะครับน้องๆชึบนี่นะครับ อันแรกนะครับ เป็นสี มันจะมี 3 สีนะครับ ก็คือสีขาว สีชมพู แล้วก็สีฟ้านะครับ ข้างบนจะเป็นแบบก้านสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีตาเนี่ย เห็นไหม เขียนว่า Kiibru นะฮะ Kiibru นะครับ ทำไมต้องมีการสอนภาษาด้วย <laughs> ก็ดีไงน้องๆที่มาดูนะครับ จะได้ในเรื่องของภาษาด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆพี่ไบค์ก็เป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนกัน ก็พยายามนะครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ จากของที่เราชอบนี่แหละนะครับ อ่ะ มาลองบีบกันเลยดีกว่า อันนี้น่าจะบีบอย่างนี้เนาะ อุ้ยดูดิ มันค่อยๆฟูขึ้นมา <laughs> อุ้ย slow มาก อุ้ยอันนี้ slow แบบ ดูสิ slow จริงๆ เห็นไหมกว่าเขาจะฟูขึ้นมานะครับ กว่าเขาจะแบบ อันนี้ขึ้นมาแบบ slow โบโลมากๆ อ่ะ อีกทีหนึ่ง <laughs> นี่โอ้ย slow มาก slow มากๆนะครับอันนี้ นี่ อ่ะมาดูอีกสีหนึ่งเลยดีกว่านะครับสีเหมือนโทรไลน์เมื่อกี้เลยก็คือสีส้มนั่นเองนะครับ มีไปรษณีย์มาส่งแป๊บนึงนะครับน้องๆเอ๊ะอะไรมีไปรษณีย์มาส่งอย่าบอกนะสกุชชี่ที่สั่งมาเพิ่มแล้ว ใจเย็นใจเย็นนะฮะนี่ซื้อของบ่อยมากอ่ะอันนี้สีส้มนะครับสีส้มก็จะ มีลวดลายด้วยนะครับเป็นลายแบบนี้นะครับเป็นลายสีเหลืองๆนะครับแล้วก็อันเป็นสีส้มนี่อันนี้จะตีคำว่า Kiibru นะฮะนี่ แล้วก็ข้างบนก็เป็นก้านสีน้ำตาลนะครับ มาลองบีบเลย ว้าว slow เหมือนกันนะ ฮึบ อ่ะ นี่ อ่ะ สวยมากเลยแล้วก็ slow โบโลมากๆเลยนะครับ มาลองบีบพร้อมๆกันดีกว่า ฮึ <laughs> อุ้ยติดกันเลย <laughs> นี่ slow มาก slow มากนะครับ อันนี้คือ slow มากดูสิ สีนี้คือแบบ slow slow อันนี้บวมแล้วอันนี้ยังไม่บวมอันนี้บีบพร้อมกันเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ slow เท่ากันทุกอันหรือเปล่าแต่ว่า สีนี้คือ slow มากดูสิเห็นไหมกว่าจะขึ้นมาจะช้ากว่าอันที่เป็นสีส้มนะครับ เนี่ยดูสิ นะเปล่งปลั่งขึ้นมา ครบทั้งสองสีแล้วนะครับ นี่ สวยมาก นะครับ ก็น้องๆที่ชอบพวกเก็บชอบเก็บพวกผลไม้อะไรอย่างงี้นะฮะก็ฟักทองก็ไม่ควรพลาดนะครับ มีสองสีเองนะครับราคาไม่แพงด้วยเพราะว่าของ Kiibru นะครับแล้วก็ของพวกอาร์เรดี้ของพวกอะไรนะอีริกนะครับราคาก็จะไม่แพงมากก็ ลองไปหาซื้อกันมาดูนะครับ นี่ ที่ร้านพี่ก็มีนะ โพนี่ทีเอชช็อปชั้น6พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานแอบขายของ <laughs> เข้าไปดูได้นะครับสินค้าพี่โกนะครับจะลงไว้ในเพจ Facebook แล้วก็จะลงไว้ใน Instagram ด้วยจะลงพร้อมราคาเลยเพราะฉะนั้นน้องๆที่อยากรู้ราคาเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยง่ายๆนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้ทาง LINE กับทาง Facebook นะครับ นี่ โอเควันนี้พี่ไบค์ไปแล้วดีกว่านะครับสำหรับน้องๆที่ชอบพี่ไบค์รีวิวสกุชชี่ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆวันนี้พี่ไบค์ไปแล้วบ๊ายบาย มาโทรไลน์บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะลืมเปลี่ยนเสียง
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ